ซุมบ่เจ้า เจ้าเบิ่งดูนี่ เบิ่งแมวตัวนั้นดู ถึงเวลามันมาเฝ้าข่อยปั๊บเลย เจ้าเบิ่งดูนี่ ข่อยจักสิเฮ็ดจั่งใดกับมัน เบิ่งดู ฮอดเวลาปานนาฬิกาปลุก <laughs> เบิ่งมันนอนดู เจ้าเบิ่งมันนอนกวนตีนบ่ เจ้าว่า ปะโต้วะ จักว่ามันซื่อว่าหยัง จักมันมาหยัง พู้นน่ะ เออ เบิ่ง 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 ข่อยสิเปิดประตูให้ มานอนขวางอยู่นี่แหละ มาแต่ไสเนี่ย กินข้าวไป ข้อยก็ถาม ก็เฮ็ดหน้าซอยลอย เฮ็ดหน้ามินลินอยู่ ผู้เจ้าเบิ่งดูนี่ แต่อีตนเด้ บักจึงหนึ่งก็ได้ เออ ไปไสมาพู้นน่ะ เบิ่งดู อุ๊ย ฮอยหมากัดเด้นั่น เจ้าเห็นบ่ซุมหมู่เจ้า ข่อยสิตั้งชื่อมันว่าจั่งใดวะ ข่อยสิเอิ้นชื่อถืกเนาะ เพราะว่าหยัง ตั้งเอาบ่ บักคำโสบ่ เออ คำโส เอาบ่ เอาชื่อนี่บ่ <laughs> คือสิมักอยู่วะ เบิ่งทรง คำโส ใส่เบิ่งดูนี่ นั่น เห็นบ่น่ะ มันเอา มันเอา มันเอาชื่อนี่ซุมเจ้า มันมัก เออ คันมันถูจั่งซี้ มันอาจจะมักนะ คำโส เออ อะไรคะ ว่าซั่น <laughs> เป็นตัวเถิกบ่แม่นติ หำโอนโตนอยู่ซุมเจ้า เออ ถืกหมากัดแม่นบ่เนี่ย ถืกหมากัดมา เห็นบ่ มึงไปมึนจั่งใดคำโส เออ ชื่อคำโสนี่ เหมาะกับมันแล้ว โสตายอีหลีมึงนี่ มึงดู โอ้ เลียจนเซาแล้วซุมเจ้า แต่ว่าฮอยหมากัด อย่าไปหามึนแม่ล่ะ บัดรุ่นน่ะนะ อยู่ดีๆ มาเมาะแม่ๆ อยู่เป็นบ่ คือแขวข้างเทิงน่ะนะ เออ อย่าไปหามึนบัดรุ่นน่ะนะ เข้าใจบ่ คำโส โอ้ ได้ชื่อแล้วเนาะมึงเนาะ ตั้งชื่อให้แล้วเด้อ บัดรุ่นน่ะนะ อย่าสะมึน อย่าสะดื้อ แล่นหนีหมามาทางใดเนาะ บัดนี้ซุมเจ้าเอ้ย สงสัยหลงบ้านหลงเฮือนบ่ พิจารณาก่อน ซื้อใจกันก่อน ก่อนสิมาอยู่นำ ยังบ่ทันได้ตกลงรับเด้ เข้าใจบ่ ฟังดีๆ ยังบ่ทันได้ตกลงรับ